วันนี้วันที่ หก พฤศจิกายนนะคะ อายุข้าวหอมมะลิได้ หนึ่งร้อยห้า วันนะคะ เราเริ่มทยอยเอาน้ำออกค่ะ เพื่อให้ข้าวสุกเต็มรวงนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ได้ก็คือปลาค่ะ ปลาเริ่มหนีน้ำว่ายทวนน้ำกันแล้วนะคะ เมื่อเราปล่อยน้ำออกนะคะ เราก็ใช้วิธีการทางธรรมชาติค่ะ ดักลอบค่ะ เราได้อาหารมื้อเช้าแล้วนะคะ นั่นก็คือปลาหมอเยอะมากค่ะ ค่ะ เวลาผ่านไปประมาณสัก สิบห้า นาทีนะคะ เราก็ได้อาหารมื้อเช้าค่ะ นี่นะคะ มีหลายชนิดค่ะ ปลาหมอ ปลากระดี กำลังน่ารักเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาไปปล่อยก่อนนะคะ เพื่อเป็นการช่วยชีวิตค่ะ รับประทานไม่ได้ค่ะ ยังอ่อนหัดอยู่เลย ตัวกำลังน่ารัก เช้านี้ วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ BanRaiPermsap ค่ะ